สวัสดีครับ วันนี้นายแม็คโคซิ่งก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาหัดเปลี่ยน กรองดีเซลเองนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติ ตัวนี้คือ 7,500 ชั่วโมงนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง ปกตินะครับอยู่ใน PM 7,000 ชั่วโมงนะครับ ศูนย์จะมาบริการให้ถึงที่นะครับ อันนี้ก็หมด PM 7,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ เป็น 7,500 ชั่วโมงนะครับ ผมก็ไปซื้อ นะครับ กรองพวกกรองอะไรมานะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองครั้งแรกนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาชี้แนะมาแนะนำมาสอนผมได้นะครับ เพราะผมก็หัดเปลี่ยนเองเป็นครั้งแรกนะครับ ผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์บอกผมเพื่อผมจะได้มีความรู้นะครับ อันนี้ผมก็ ทำเหมือนที่ ผมเคยมีไอ้โกเบคันเก่าก่อนนะครับ อันนั้นผมก็เปลี่ยนนานแล้วจำไม่ค่อยได้นะครับ ตั้งแต่ซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับ ผมก็น่าจะถอดกรองตัวนี้นะครับ กรองคือพูดง่ายเลยกรอง ผมไปซื้อที่ศูนย์โกเบนะครับ ปรากฏว่าเขาให้มากรองดีเซลมาแค่2กรองนะครับ ปกติมันต้องใช้3หรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ เขาให้มาแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แต่พอผมมาดูนะครับ ตอนไปซื้อผมก็ไปซื้อที่ศูนย์นะครับ ผมเลยไม่ได้มาดูก่อนไปซื้อนะครับ เพราะผมว่าศูนย์ยังไงเขาก็มีความรู้ในการขายใส่มาให้ครบนะครับ อันนี้ก็เห็นเขาใส่มาตัวนี้กับตัวนี้ แต่ตัวนี้ ผมเห็นระบบน้ำมันนะครับ เหมือนมันมี3กรองเลยนะครับ 1 2 3 นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้มานะครับ ได้มาแค่2ตัวนี้นะครับ หรือตัวนั้นเขาอาจจะ 1,000 ชั่วโมงค่อยเปลี่ยน หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ชี้แนะบอกได้นะครับว่ากรองตัวนั้นนะครับ ควรเปลี่ยนตอน 7,500 ชั่วโมงไหมนะครับ อันนี้เขาให้มาแค่2ผมก็เปลี่ยนแค่2ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอ วันหลังผมได้ผ่านศูนย์ผมจะแวะไปถามช่างนะครับ ใส่ผิด ใส่ผิดข้าง กรองน้ำมันเหลือแค่ครึ่งเองนะครับ มันดูดนะครับ นี่นะครับ เรามาดูความสกปรกนะครับ ก็ถือว่าสกปรกอยู่นะครับ เศษฝุ่น สารแขวนลอยพวกฝุ่นอะไรลอยอยู่เต็มเลยนะครับฝุ่นเล็กๆ ตะกอนนะครับ ผ้าเขาอันนี้ก็เป็น ผ้ากรองผ้านะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่มีกรอง3ชั้นนะครับ โกเบโก้หัวฉีดพังเลยนะครับ ดูนะครับฝุ่นเศษ เครื่องของมันเร็วนะครับเครื่องของมันเร็ว นี่นะครับ เครื่องของมันเร็ว กรอง3ตัวนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับ ถ้ากรองไม่ดีนะครับโอ้สงสัยหัวฉีดจะไป แล้วก็ล้างทำความสะอาด ใส่กรองใหม่นะครับ เก็บที่ใส่ผิดเลย นี่ที่ผมปิดไว้นะครับ ผมก็เปิด อันนี้ก็ นี่เขาอันนี้เหมือนเขาไว้ให้ระบายนะ เปิดยากใช่ไหม ไม่กล้าขึ้นไปข้างบนนะครับ เนื่องจาก ล้างรถตั้งแต่เช้าล้างรถ10 ล้อนะครับ เปื้อนแรงเลย
ไม่ติด
เช้าเลยนะครับ สตาร์ทแบบ เครื่องไม่สะดุดเลย สตาร์ทปั๊บติดเลยคือว่า หัดไล่หัดเปลี่ยนกรองดีเซลครั้งแรกนะครับ คือว่าPM 7,500 ชั่วโมง 7,527 ชั่วโมงนะครับ หัดเปลี่ยน เองครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนเสร็จสตาร์ทติดคือว่า โอเคอยู่นะครับเพราะ